ทำอะไร
ฉันกำลังจะซ้อมไปแข่ง
ไปแข่งที่ไหน
ลาสเวกัส
ลาสเวกัสนี่คือแข่งอะไรนั่นคือท่าเขย่าอะไร
ฉันกำลังเขย่าเหล้าเพราะฉันกำลังจะเป็นบาร์
บาร์
บาร์บี้
ไม่ใช่
บาร์บีคิว
ไม่ใช่ เธอกำลังจะเป็นบาร์เทนเดอร์
ขอกินน้ำแป๊บนึงนะเหนื่อย
โอ้ย โอ้ยทำไมพูดเรื่องนี้ขึ้นมาทำไมพูดเรื่องค็อกเทลม็อกเทลขึ้นมา
อ่าเพราะว่าวันนี้เราไปดูเรื่องอะไรมานะ
อย่าอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดเออ
ไอ้พูดอ่ะส่งใหม่
เอาใหม่
แล้ว
แล้วทำไมพูดเรื่องค็อกเทลม็อกเทลขึ้นมา
ฉันกำลังอินกับหนังเรื่องหนึ่งอยู่
เฮ้ย แล้วนี่คือรายการอะไร
รายการ
คืนนี้
ดูไรดี
เฮ้ <laughs> วันนี้เราไปดูอะไรกันมาพี่นุ
วันนี้เราไปดูหนังเรื่อง One for the Road วันสุดท้ายก่อนบายเธอ
ผมว่าชีวิตแม่งก็เหมือนกับการกินเหล้าแหละ
Cheers.
แต่มันจะมีบางคนที่ทำให้เราส่างได้
ขอสายเสี่ยบอสครับ
ก็ถือว่าเป็นหนังเรื่องใหม่ของ จี ดี เอช ที่เพิ่งปล่อยมา แล้วก็วันนี้ก็ฉายวันแรกเลย คือทุกคนอาจจะเคยได้เห็น trailer ที่ถูกปล่อยออกไปแล้วว่าว่าเป็นยังไง แต่เดี๋ยวเราลองมา recap เรื่องย่อให้ฟังดีกว่า ว่าเรื่องย่อของเรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไรนะพี่นุ
ได้ One for the Road เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับอู๊ดที่นำแสดงโดยไอซ์สึป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขากำลังจะตายเขาก็เลยอยากจะไปร่ำลาแฟนเก่าโดยให้เพื่อนสนิทอย่างบอส
อืม อืม ที่ที่เล่นโดยต่อธนาภพ
ต่อธนภพมาเป็นคนขับรถพาไปร่ำลาต่างๆ
ก็นำพาไปสู่การการเข้าไปชำระเรื่องราวในอดีตของตัวอู๊ดเอง ในระหว่างการเดินทางนั้นๆบอสก็จะต้องลำอ่าลำลึกและไปชำระเรื่องราวของตัวเองเช่นกัน
ใช่
นี่ก็คือเรื่องย่อของ One for the Road จริงๆมันจะมีตัวละครลับอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่เราได้เห็นกันไปใน trailer ก็จะมีพลอยหอวัง นุ่นศิลพานมีออกแบบชุติมนเนาะแล้วก็ยังมีวิโอเลตวอเทียอ่าซึ่งสี่คนนี้จะเข้ามาเกี่ยวข้องกันยังไงเดี๋ยวเราจะไปพูดในช่วง
มีออกแบบ อาวิโอเลต
spoil ของพวกเรานะครับ อย่างที่เรารู้กันว่าผู้กำกับก็คือพี่บาสเนาะโด่งดังมาจากการทำหนังอีก สอง เรื่องก่อนหน้าก็คือเขาดาว ถัดมาก็จะเป็น Bad Genius ฉลาดเกมโกง
Genius
ก็คือพาเขาไปสู่การเปิดตัวในเทศกาล New York Asian Film ตัวได้สุวรรณหงษ์แล้วเป็นตัวแทนไทยไปออสการ์เออจนมาถึงเรื่องนี้ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมีความน่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือเป็นการร่วมร่วมกันสร้างโดยดูแลโดยโปรดิวเซอร์อย่างหว่องกาไว
ใช
ซึ่งเรารู้จักหว่องกาไวกันอยู่แล้วในฐานะคนทำหนังฮ่องกงที่มีชื่อเสียงว่าก็มีมีผลงานที่โดดเด่นนะอย่างแบบ
่ ใช่
In the Mood for Love Chungking Express Happy Together
ผู้กำกับที่ค่อนข้าง auteur สุดๆเนาะ
ใช่ เราก็ถูกเรียนกันมาในในตั้งแต่ตอนเรียนภาพยนตร์เนาะซึ่งหนังเรื่องนี้ได้รับเลือกให้ไปฉายในเทศกาลภา
อ่าใช่ ซันแดน
ภาพยนตร์ซันแดนซึ่งเดี๋ยวให้พี่นุกล่าวว่าจริงๆซันแดนมันคือแบบเทศกาลอะไรพี่
ใช่ เทศกาลหนังที่เรารู้จักกันดังๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นคานก็
ลงมาก็จะเป็นโตลอนโต
โต ตอนโตนี่จะอยู่ฝั่งเดียวกับซันแดนก็คือฝั่งอเมริกา
ใช่เอ่อ
รอตเทอร์ดัม
อ่ารอตเทอร์ดัมใช่เบอร์ลินอ่าใช่
เบอร์ลินเวนิสอะไรเงี้ย ถ้าฝั่งเอเชียก็มีปูซาน
ปูซานแต่ละเทศเทศกาลอ่ะก็จะมี typical หนังบางอย่าง
ไทย ใช่ใช่
ที่ที่ sense ของหนังไม่เหมือนกันการเลือกหนังเข้าในการประกวดอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่เหมือนกันด้วย
อ่ะ ใช่จริงๆแล้วอ่ะ One for the Road อะเหมือนที่เราที่เราเคยได้ยินมาก็คือมันเคยเกือบจะได้ไปคานด้วย
อืม
แต่พี่บาสแกเลือกที่จะไปซันแดนมากกว่าเพราะว่า
อืม
มันดูเข้ากว่าซึ่งเป็น choice ที่ดีที่แกเลือกไปซันแดนเพราะว่า
อืม เพราะว่ามันก็ดูเหมาะเนาะ
ดูเหมาะดูเหมาะกับซันแดนมากแล้วเรื่องนี้ก็ได้รางวัลจากซันแดนด้วยนะได้ Jury Prize มา
ใช่ อืม ซึ่ง visual ในด้าน visual ใช่ไหม
ใช่เป็น
การออกแบบภาพอะไรเงี้ยซึ่งมีความโดดเด่นจริงๆเนาะกับกับเรื่องนี้
ภาพอะไรเงี้ย อืม แต่แต่โน้ตนิดนึงว่าอีสาขา Jury Prize ของ Sundance อ่ะมันไม่เหมือนกันในแต่ละปีเลยอะแต่ละบางปีมันก็จะไม่มีอันนี้บางปีอันนี้มีโผล่มาอะไรเงี้ยเออคือมันแล้วแต่ว่ากรรมการรู้สึกว่าอยากจะชมเชยคนนี้ในด้านอะไร
อ๋อ ในด้านไหนหนังแต่ละเรื่องในด้านไหนเนาะซึ่งจริงๆแล้วอะ
ใช่
One for the Road จริงๆเราเราก็ไปไปฟังมาเขาก็บอกว่าจริงๆโปรเจกต์เนี้ยไม่ใช่โปรเจกต์ที่เป็นโปรเจกต์แรกกับหว่องกาไวเนาะหว่องกาไวส่งทรีทเมนต์เรื่องอีกเรื่องนึงมาให้แล้วก็พัฒนากันอยู่ประมาณเก้าเดือนแล้วก็ถูกปัดตกไปด้วยความที่แบบมันเหมือนว่ามันจะไปต่อไม่ได้
อ่าอ่า อืม
vision พี่พี่พี่บาบอกว่า vision มันเหมือนแบบมันไปด้วยกันแบบไม่ตรงกันเออ
อืมเหมือนเขาอาจจะยังไม่เชื่ออะไรเงี้ยนะ
เออหมายหมายถึงว่าแบบตัวตัววองเองก็จะรู้สึกว่าตอนแรกพี่บา take คำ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 วิจารณ์ของวองคุณวองกาไวอ่ะเป็นเป็นเหมือนออเดอร์เป็นเหมือนคำสั่งบางอย่างเออซึ่งซึ่งตอนแรกมันก็เลยไม่ตรงกันแล้วมันมันก็ถูกพัฒนาดันกันไปจนสุดท้ายสุดทางแล้วมานั่งคุยกันว่าเออมันไม่ได้เออแล้วเราจะทำเรื่องไหนกันดีก็เหมือนมีการไปเปิดใจกันระหว่างวองกาไวและพี่บาส
อ่า อืมอืม อืม อืม
เออแล้วก็นั่งกินค็อกเทลกันนี่แหละ
อ่าใช่ใช่
อ่านั่งเปิดวงเปิดไวน์กินกันแล้วก็วงกาไวก็ถามขุดเรื่องอะไรบางอย่างเหมือนแบบทลายกำแพงอะไรบางอย่างของพี่บาสออกมาจนได้มาเป็นหนัง One for the Road ที่ส่วนหนึ่งมันมาจากความรู้สึกของตัวผู้กำกับเองที่ที่อยากจะใช้เวลาช่วงสุดท้ายไปกับการทำอะไรมันเป็นโจทย์ของพี่หว่องตั้งคำถามไปก็เลยเกิดเป็นหนังเรื่องนี้ที่ทำให้พี่บาสก็รู้สึกว่าเขาก็มีประสบการณ์ร่วมกับหนังมากขึ้นหรืออะไรอย่างนี้
มีเวลา อ่า อ่าอ่า อ่า อืม
ก็เลยกลายเป็น One for the Road ขึ้นมา
ซึ่ง One for the Road จริงๆมีความหมายนะในหนังได้บอกปะไม่มั่นใจ
ได้ ได้บอกแต่ว่าเดี๋ยวเราไปบอกกันในช่วง spoil กันดีกว่าอ่าเพราะฉะนั้นเราไปเข้าสู่ช่วง
อ่าได้
spoil กันดีกว่าทุกคน
ความรู้สึกหลังจากดูจบเลยอะรู้สึกว่าชอบเพลง
อืม
ประกอบมาก
อืม
โดยเฉพาะแบบเพลงตอนจบเนาะรู้สึกเป็นเพลงแต่งใหม่แต่ว่าในระหว่างที่เรียงเรื่องมารู้สึกว่าเออการใช้เพลงแม่งไม่ใช่แบบไม่ดูไม่ใช่หนังไทยเลยอะ
อืม อืม
มันดูอินเตอร์ไปหมดเออแล้วการเลือกเพลงของเขาอะมันดูแบบ
มันดูเออใช่ไหม
work ในทุก scene เลยอะที่เขาใส่เข้ามารู้สึกแบบเหมือนเหมือนมันถูกวางไว้แล้วว่าฉันต้องเอาเพลงนี้ฉันต้องเอาเพลงนี้ฉันต้องเอาเพลงนี้อะไรเงี้ย
โอ้ อ๋อ เพราะว่าจริงๆแล้วแต่ละแต่ละ sequence ของการใช้เพลงก็มันก็จะคล้องไปกับการที่เป็นเรื่องราวอ่ะก็เพราะเพราะว่าตัวหนังเนี่ยจริงๆแล้วมันถูกวางเป็นแบบสมมติเราได้โจทย์แล้วใช่ไหมฮะว่าแบบอ่ะเนี่ยเราต้องมาทำภารกิจในการกลับไปหาแฟนเก่าแฟนเก่าคนแรกก็จะถูกเล่าผ่านเพลงหนึ่ง
อ่า ใช่ อ่ะ อืม อ่า
อ่าเป็นแล้วก็ถูกฟอร์มมันก็คือการมีม้วนเทปม้วนหนึ่งซึ่งบอกชื่อคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยในด้าน
มี เทป คนนั้น
visual ก็ออกมาแบบนั้นแล้วก็จริงๆเราเราแอบชอบในด้านภาพที่พูดถึงเรื่อง sequence ของการแบบใช้เพลงด้วยเพราะว่ามันจะมีภาพภาพหนึ่งที่หนูจำได้ไหมในเรื่องที่แต่ละ
อ่า
sequence มันก็จะเปิดด้วยเทปใช่ไหมก็จะเป็นภาพเทปหมุน
อ่าใช่ อืม
เทปเก่าเหมือนบรรเลงแล้วก็เพลงก็เปิดแต่ในขณะเดียวกันก็จะมันก็จะ transition กับภาพที่เป็นเหมือนเป็นภาพมุม top ที่ถ่ายโดยโดรน
อ่า
อ่าแล้วก็จะเป็นภาพแบบวงเวียนอ่าซึ่งแบบสองคนนี้กำลังขับรถไปแล้วมันก็จะให้ความรู้สึกซ้อนทับกับเทปนั้นอะไรเงี้ย
วงเวียน ใช่ มีมีล้อด้วยนะเล่นกับล้ออะไรพวกเนี้ยกับเทปหมุนอะไรเงี้ย
เออ เออ ใช่ซึ่ง ซึ่งซึ่งซึ่งเราจะเลยเลยรู้สึกว่าเออไอสิ่งที่เขาตั้งใจจะเอามาเล่ามันเอามามาคล้องกันกับที่ที่ที่ตัวละครในเรื่องกำลังเจอได้ได้ได้ work ดีในในด้านการนำเสนอทั้งภาพและเพลงออกมาอะไรอย่างงี้
อืม อ่าใช่ใช่อันนี้จริง
ใช่ไหม ในช่วงครึ่งแรกของเรื่องมันมันเป็นเรื่องของการที่พาบอสพาอูดไปพบเจอกับแฟนเก่า
ไป อ่า
ซึ่งแฟนเก่าก็จะมีสามคนเราก็จะไปพบสามคนที่มีปฏิกิริยาต่อการเจอกันกับอูดเออที่ต่างกันไป
อืม กัน ไม่เหมือน คนแรกก็คืออลิส
อลิสเออ
แสดงโดย
พลอยหอวังซึ่งเราแบบตกใจมากอันนี้
พลอยหอวัง หลุดจริง
อันนี้เป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์ว่าเราไม่เคยเห็นพลอยหอวังแบบแสดงหนังเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราพอมาเห็น
แสดง
on film จริงๆบนบน character นี้เรารู้สึกว่าเขา charming บางอย่าง
จริงเราดีมากเลยดูแบบเป็นธรรมชาติแล้ว work
เออกับหนังเนาะ
มากๆเลยอะกับหนังเลยอะ
กับหนังแนวนี้อะไรเงี้ย
เรา choice การใช้ผมแดงคือเลิศ
เลิศเออ
ดีมากอันนี้ดีมาก
แล้วก็ดูโดดเด่นขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยจากหนังอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเออพลอยหอวังนี่เป็นเป็น
เออ
mark ที่ดีมาก
ซึ่งทุกครั้งที่แบบว่าเมื่อจะไปอูจะไปเจอกับแฟนเก่าเนี่ย
อืม
ก็จะหยิบวิกมาใส่
ใช่
เพื่อปกปิดว่า
ปกปิดตัวเองป่วยอยู่ใช่
ป่วยอยู่อืมไม่อยากให้ใครรู้
เนาะแล้วหลังจากนั้นมันก็จะพาเราไปสู่ซิทของอ่าคนที่สอง
อืมซึ่งก็คือ
เออนั่น หนูนาเออซึ่งซึ่งกลายเป็นนูน่าไปแล้ว
อ่าเป็น
เพราะว่าเป็นดาราเป็นนักแสดงเออก็พาไปบุกที่กองถ่ายเลย
นักเป็นดาราอะไรเปลี่ยนชื่อ อ่าอนุหนูนานี่นำแสดงโดยเอ่อออกแบบ
แล้ว อ่าออกแบบใช่ซึ่งก็จะมีเรื่องติดค้างกันในใจบางอย่างกับอู๊ดเหมือนกันสำหรับนูนาหนูนานี้การไปเจอกันก็ก็สู่จุดจบอีกแบบหนึ่ง
อืม อืม อืม
เออที่ต่างจากแบบแรกไป
เออแต่นี่ชอบมีในซีนประโยคนึงที่แบบว่าในหนูนามันพูดตอนที่อยู่นิวยอร์กอะเนาะแบบว่าแบบเธอคิดว่าเรามาที่นี่เพื่อที่จะเสิร์ฟอาหารแค่นั้นเหรอ
อืม เออ
คือมันดูแบบเออว่ะคือแบบจุดมุ่งหมายของคนที่อยากจะไปอยู่เมืองนอกอะมันคืออะไรวะ
เพื่อเพื่อไปสู่ชีวิตที่ดีกว่า
เราก็เคยไปอยู่เมืองนอกอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
อืม
เราก็เคยตั้งคำถามกับตัวเองอย่างนี้เหมือนกันนะตอนไปอยู่เมืองนอกเออเราเราควรจะไปเสิร์ฟอาหารจริงเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม อืมเพราะเพราะหนูนาก็มีความฝันเรื่องมันก็เล่าไปถึงความฝันบางอย่างของหนูนาที่ที่อยากจะไปสู่สิ่งนั้น
ใช่ใช่ ใช่
แต่ว่าก็เขาเรียกว่าไม่ได้ไม่ได้ถูก support โดยอูดบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นนำไปสู่เหตุการณ์ที่เป็น
พอร์ต ใช่
conflict กันในอดีตแล้วเรื่องมันก็จะพาไปต่ออ่าการไปเจอ
ลุง
รุ้งซึ่งก็คือพี่นุ่นศิลพันธ์
อืมอืม
เออซึ่งพี่นุ่นศิลพันธ์ก็จะอยู่ในภาคเหนือเป็นคนเชียงใหม่อยู่แล้วอ่า
อ่าคนเชียงใหม่
ก็จะพาขึ้นเหนือไปไปค้นพบว่าพี่นุ่นนั้นก็แต่งงานมีครอบครัวไปแล้วแต่ว่าก็อยากไปเจอก็นำไปสู่บทสรุปบางอย่างซึ่งซึ่งบอกไม่ได้อ่าซึ่งบอกไม่ได้พอได้ไปเจอทั้งสามคนที่เป็นแฟนแฟนเก่าอูดแล้วเรื่องมันก็จะพามาสู่การที่ตัวของต่อหรือบอสเองเนี่ยก็เริ่มสะท้อนเรื่องราวบางอย่างในตัวเองขึ้นมาก็เลยรู้สึกว่างั้นกลับบ้าน
ใช่ <laughs> บอกไม่ได้ อ่า อืมกลับบ้านของต่อนะ
เอออัน เออเป็นการกลับบ้านของต่อเพราะฉะนั้นครึ่งหลังของหนังอ่ะมันก็จะพาเราเข้าไปสำรวจตัวของบอส
อ่ะ บอสใช่
ว่าตัวตัวของบอสเจออะไรก่อนที่จะไปอยู่นิวยอร์กแล้วพบเจออะไรแล้วแล้วก็ในในเรื่องเล่าของบอสนั้นก็จะมีอูดเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเออเหมือนกับเรื่องเล่าของอูดที่จะมีบอสก็มาเกี่ยวข้องเพราะเป็นเพื่อนกันมานานแล้วอะไรเงี้ยซึ่งก็ก็พาย้ายกันกลับไปสู่พัทยาเราก็จะได้พบตัวละครลับก็ดีใช่แล้วก็ออกมาในในในแบบที่จะเอฟเฟกต์กับบอสโดยตรงแล้วก็จะเป็นเหตุผลว่าทำไมบอสถึงแบบไปอยู่ที่อ่านิวยอร์กที่
อืม อ่า ใช่ เออ อืม อ๋อเดี๋ยวต้องเกริ่นก่อนว่าทุกครั้งที่อู๊ดเนี่ยไปเนี่ยจะต้องคืนของหนึ่งอย่าง
อืม อ่า
เออ
ใช่
ซึ่งสามคนอะคืออะไรไม่รู้ไปดูกันเอง
เออ
แล้วการที่กลับไปบ้านบอสเนี่ย
อืม
คุณอู๊ดเนี่ยเขาก็จะคืนของบางอย่างให้บอสเหมือนกัน
เออ
ซึ่งคืออะไรไม่รู้
จะค้นพบว่าลายทางนั้นมันก็ทำให้บอสนึกถึงแฟนเก่าแฟนเก่าของบอสก็คือ
พิมพ์
พิมพ์ซึ่งก็คือวีวิโอเลตใช่แล้วก็ค้นพบว่าบอสบอสเองก็มีบางอย่างติดค้างในใจในความสัมพันธ์กับกับพิมพ์
วีวิโอเลต อ่าใช่
โดยมีโดยมีอูดเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็จะเป็นเรื่องของสามคนนี้ในช่วงครึ่งหลัง
อืม
ว่าเขาเกี่ยวข้องกันยังไง
ใช่
แล้วสุดท้ายมันก็นำมาสู่การที่คลายตัวเองออกมาว่ามีบางอย่างที่อยากจะคืนให้บอสเหมือนกัน
อืม
เออเป็นเรื่องที่ติดค้างกับบอสหลักๆก็คือสุดท้ายแล้วมันอูดติดค้างกับบอสเป็นปราการสุดท้ายของเรื่องหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยเราก็จะไม่เฉลยว่าติดค้างกันเรื่องอะไรนั่นก็คือโครงสร้างของหนังที่เกิดขึ้นทีนี้ความโดดเด่นของ
อ่า
One for the Road สำหรับสำหรับบาสก็คือการเล่าเรื่องที่มันมันไม่ได้เล่าเป็นสิทธิ์มันจะออกมาผ่านห้วงอารมณ์ของตัวละคร
ความทรงจำ
ความทรงจำที่มันต้องปะติดปะต่อกัน
ปฏิบัติต่อ
อีกอีกอีกทางแต่ว่ามันก็จะไม่ใช่การปะติดปะต่อยากขนาดนั้นมันก็จะ on point เลยว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ถูกเอามาตัดสลับกับเหตุการณ์ปัจจุบันที่กำลังไปหาแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือมันทำให้ shading ของแง่มุมความเป็นมนุษย์บางอย่างของตัวละครรายล้อมที่ไม่ใช่ตัวหลักมันมันน้อย
ของเราก็จะคล้ายๆกันแต่เรารู้สึกว่าแบบเหมือนตอนเริ่มเริ่มเรื่องอ่ะมันเริ่มด้วยอูดแล้วพอมันไปจบด้วยบอสอะมันทำให้เรารู้สึกว่าถ้ามันเล่าเรื่องของบอสเลยอ่ะเหมือนมันมันจะต้องเลือกสักคนหนึ่งที่จะเป็น main ในการเล่าส่วนตัวรู้สึกว่าเออฝั่งเล่าฝั่งของอีบอสอ่ะเออมันดูสนุกกว่าเยอะเลยอ่ะ
อืม เพราะจริงๆตอนจบมันก็มันก็จบโดยอูดแหละหมายถึงว่าแต่ว่ามันแค่มันแค่บอสดูแบบดูจะ
มายุดอูด ใช่ใช่
suffer กว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่พอมันเป็นอูดแล้วอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเออพอไอการใช้ห่วงอะไรแบบนั้นมันก็ทำให้รู้สึกว่าเออมันก็เป็นจังหวะสุดท้ายของการที่จะตายแหละวินาทีสุดท้ายที่เราจะตายเราอาจจะรู้สึกอยากจะบอกอะไรกับใครสักคนกันอะไรอย่างเงี้ยกันเนาะ
สิ่งที่เราไม่ค่อยไม่ค่อยซื้อก็คือ message สำหรับ จี ดี เอช เองเนี่ย กับ message นี้ถูกทำมาหลายเรื่องแล้วเหมือนกันเออกับ
อืม
message ประมาณนี้มุมมองประมาณนี้อะไรเงี้ยซึ่งอยากเห็น จี ดี เอส ไปสู่ message อื่นในเรื่องเดียวในเรื่องแบบแบบเดียวกันเพราะว่าถ้าสมมติคนดูจะถ้าเราเรารับรู้ถึง message มันก็คือการตระหนักถึงการมีชีวิตอยู่
อืม
เออแล้วก็การไปไปชำระล้างเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตอยู่แล้วรำลึกความสุขแห่งชีวิตซึ่งจริงๆถ้าถ้าพูดถึง point เนี่ยมันก็จะมาตั้งแต่ Freelance
โฮมสเตย์
Homestay แล้วก็มาถึง Ghost Lab
อ่า
เออซึ่งเรารู้สึกว่ามัน ถ้าเรามองสี่เรื่องเนี้ยก็จะมี message คล้ายๆกันบางอย่างที่เป็นจุดรวมซึ่งเรารู้สึกว่าจริงๆเราอยากเห็น
อืม
จี ดี เอส ออกไปอีกอีก message หนึ่งอันนี้เรามองในฐานะที่เราดูหนัง จี ดี เอส มาตลอดแล้วเราเราค้นพบว่ามันมีจุดร่วมบางอย่างซึ่งมันมันคล้ายคลึงกันในหนังช่วงหลังๆของ
อืม
จี ดี เอส แล้วเราเลยรู้สึกว่าเอ้ยถ้ามันมันน่าจะสนุกดีถ้าสมมติ
อืม
จี ดี เอส ออกตัวเองพาตัวเองไปสู่อีกอีกอย่างหนึ่ง
นี่ก็มีความแบบสุ่มเสี่ยงเยอะนะพร้อมที่จะดราม่าได้
ก็อยากให้ทุกคนไปสัมผัสไม่ต้องเชื่อเราทั้งหมดเพราะว่าเราก็แบบเราก็พูดในฐานะแบบความคิดเห็นของตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ในฐานะคนดูด้วยแหละ
ในฐานะคนดูผู้บริโภคอะไรอย่างนั้น
อืม ผู้บริโภค
ก็แต่ละคนมีมุมมองไงก็แลกเปลี่ยนกันได้นะครับปะสู่ช่วงสรุปกันครับ
จริงๆถามว่าชอบไหมก็อาจจะไม่ค่อยถูกจริตขนาดนั้นเพราะเราไม่ค่อยชอบที่เล่าประเด็นอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่แต่ว่าถามว่าดูได้ไหมก็คือดูได้แล้วก็ดูได้เรื่อยๆเลยเพราะว่าต่อแสดงดีมาก
อืม อืม
เรื่องนี้คือแบบ
เออ
จริงแบบเฮ้ยคือการเล่นเป็นตัวละครแถมมีแถมมีสอง part ด้วยนะสองอายุอะไรอย่างเงี้ยเออว่ะมันทำให้เห็นเลยว่าแบบ
อืม เขาเล่นกันคนละแบบ
เขาเล่นกันคนละแบบแล้วเขาก็
อืม
คือทำการบ้านดีเฉดตัวละครดีอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนไปดูเพราะว่าต่อรวมถึงจริงๆก็อยากจะไปให้ทุกคนไปดูเพราะว่าอยากให้แบบอุตสาหกรรมหนังเนาะช่วงนี้อืม
อืม ใช่ต่อ ใช่เป็นหนังไทยเรื่องหนึ่งที่ที่พยายามจะออกจากอะไรบางอย่างเหมือนกันอันนี้เราก็รู้สึกว่า
เป็นหนังไทย ใช่
ดีในแง่ของการที่แบบ
อืม
จะเดินไปสู่สิ่งใหม่
ได้เห็นวิธีการเล่าเรื่องที่น่าสนใจ รวมถึงวิชวลที่แปลกใหม่สำหรับหนังไทยเหมือนกัน
อยู่กลางๆเหมือนกันบารู้สึกว่าจริงๆมันมีส่วนที่ทั้งชอบและไม่ชอบก็เลยความชอบไม่ได้สุดขนาดนั้น
อืม
ก่อนหน้านี้มันจะมีคนที่ทำแล้วเรารู้สึก fit in มากแม้จะทำอยู่ในโซนประเด็นเดียวกันเอออย่างมาเดี่ยวเออถ้าเราจะเห็นหนังมาเดี่ยวแต่ละเรื่องมันจะมีความคล้ายคลึงกันบางอย่างที่
อืม อืม
ที่พูดถึงเรื่องการรำลึกชีวิตการการก้าวผ่านการเอออะไรอย่างเงี้ยหรือความตายอะไรบางอย่างใช่ซึ่งอันนั้นเรารู้สึกว่าเราเรา
อืม พี่มา
fit in กว่าแต่พอมาอันเนี้ยจะเราจะรู้สึกว่าไม่ได้ไม่ได้กระโจนตัวเองลงไปขนาดนั้นเออมันจะมีความก้ำกลืน
อืม
ซึ่งก็มานั่งตั้งคำถามว่ามันอาจจะเป็นเพราะอะไรหนึ่งเราว่ามันเป็นเพราะว่า แม้เวลาในตัวหนังจะเยอะเป็นสองชั่วโมงสิบนาทีอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเรารู้จักคนรอบๆข้างอะน้อยหมายถึงว่าเรามีเวลา
อืม
screen time ในการเล่าเรื่องซึ่งเราอาจจะแอบรู้สึกเสียดายเฉยๆกับ ตัวทั้งออกแบบกับตัวทั้งพี่นุ่นหรืออะไรเงี้ยที่จริงๆแล้วตัวหนังอาจจะไม่ได้แบบพาไปทำความรู้จักเขาได้เยอะกว่านั้นเลยอะไรเงี้ยแต่เราก็เข้าใจว่ามันว่ามัน ว่ามันมีเรื่องหลักของมันเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ซึ่งอันเนี้ยแค่น่าเสียดายใน potential ที่แบบว่าโอ้อยากเห็นอะไรที่มันแบบ
อืมอืมนึกออก
hook กว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในแง่ที่ต้องชมมันก็คือการแสดงของต่ออย่างที่พี่นูพูดไปต่อธนภพที่เล่นดีมาก
จริงจริงคือเราอะคาดหวังกับการแสดงของไอซ์เนาะแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าไอซ์ก็ทำได้ตาม
เออเรา เออ ปกติเออ
ปกติที่เขาที่เขาควรจะทำได้ก็คือถูกต้องแต่เราเซอร์ไพรส์ต่อสุดๆเลย
แต่เราเซอร์ไพรส์กับต่อมาก เออเพราะว่าเราได้เห็นความต่างกันของสองช่วงวัยเออตั้งแต่ตอนเป็นเด็กจนมาถึงตอนที่เขาอยู่ในเรื่องไทม์ไลน์ในเรื่องอะไรเงี้ยเออซึ่งเราก็รู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นเป็นสิ่งที่ต่อธนภพทำได้ดีมากๆแล้วก็
อ่า ใช่
visual มันพาเราไป
อืมซึ่ง
เออ
visual ก็ไม่ใช่แบบว่าหลายคนจะคิดว่ามันจะดูเป็นหว่องกาไวนะ
ไม่ไม่ไม่
มันก็ไม่เลยแล้วก็ดูเป็นดูเป็นพี่บาสเลย
ไม่ได้ขนาดนั้น อาจจะมีบางห้วงถ้าถ้าทุกคนไปดูก็อาจจะมีบางห้วงที่เป็นแบบภาพ
นิดนึง
strip printing บางอย่าง
มีความทีบิวนิดนึงแหละ
เออหรือการเล่าเล่าตัวละครผ่าน mood ที่มันดูเป็น mood ดีมากๆอะไรเงี้ยเราก็เราก็รู้สึกว่าเออส่วนแนวตรงเนี้ยมันเป็นวิธีการเล่าที่ที่ทำให้เราสนใจ
อ่า อืม
ขึ้นมาอะไรเงี้ยก็เป็นส่วนที่ดีของหนังแต่ว่าโดยรวมๆจริงๆเป็นหนังที่เพลินและดูได้ก็ก็ยังก็ยังแนะนำแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ไปดู
คือถ้าใครอยากถ้าใครอยากดูหนังไทยอะไรที่มันดูมีความแบบโรแมนติกดราม่าหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็ห่างหายไปประมาณนึงละ
เออ แล้วไวบ์ของมันก็ดูแบบก้าวไปสู่หนังที่จะอินเตอร์มากขึ้นอะไรเงี้ยทำมาเพื่อไม่ใช่แค่เพื่อคนไทยแต่ว่าเพื่อที่จะสานสารมันจะดูเป็นสากลมากขึ้นเลยอะไรเงี้ย่แล้วคุณผู้ชมครับทุกคนคิดเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับ
อ่า ใช่ ใช
One for the Road กันบ้างก็อย่าลืมมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเราใต้คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ครับกับคืนนี้ดูไรดีนะครับ
อย่าลืมทุกคนฝากกดไลค์
และ กดแชร์
กด subscribe ด้วยครับ
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับทางช่อง DeeHup ของเราด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของ DeeHup นะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวมันมีคอนเทนต์อื่นที่ไม่ใช่แค่คืนนี้ดูไรดีด้วยอันนี้เราโปรยไว้ก่อน เพราะว่าเราจะมีอีกหลายรายการเราได้ถ่ายกันไปบ้างแล้วเนาะในในแต่ละรายรายการอะไรอย่างนี้ก็ฝากทุกคนติดตามช่อง
ใช่
DeeHup ไว้ก่อนด้วยนะครับแล้วก็พบกันใหม่กับคลิปหน้ากับพวกเราสองคนหรือว่าอาจจะมีแทนด้วยก็ได้อะ
อ่ะกับ
กับรายการคืนนี้
ดูไรดี
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ